เดี๋ยววันนี้จะพาญาติๆครับไปหาที่เล่นน้ำกันนะครับ ก็จะไปที่ วัดเขานางบวชนะครับ เห็นว่ามันมีลำธารหรือมีอะไรสักอย่างนี่แหละผมยังไม่เคยไปหรอกนะเดี๋ยวลองไป เดี๋ยวจะลองไป นั่งปาร์ตี้นะครับ ทำอะไรไปกินกันที่นู่น ก็ช่วงนี้สงกรานต์ร้อนครับวันนี้เล่นน้ำหนึ่งวันไป วัดเขานางบวช ลงมาอันนี้ มันจะเป็นแม่น้ำนครนายก รู้ละเป็นแม่น้ำ
มันไหลนะเนี่ย
ลงแล้วสอง อืมบรรยากาศ อ้าวพี่โอรีวิวเลยสิ มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงเป็นหินเป็นดินเป็นยังไง
เฮ้ยมันไหลนะตรงกลางนี่มันมันไปตามน้ำนะ
มันคือเป็นดินธรรมชาติเลยเหรอ
อ่ะตรงนี้ทรายตรงนู้นเป็น
เป็นหินมีหินด้วย
ไอ้ตรงใสๆเป็นหิน
โอ้น้ำแรงนะเนี่ย
เหมือนน้ำตกอ่ะ
น้ำแรงนะ
ไม่ตรงกลางแรงนะมันไหลนะ
เออ
เมื่อกี้จะจะกลับไม่ได้เลย
<laughs> อ๋อมีทางลง อ๋อ โอ้ยลึกน้ำเยอะเนี่ย เยอะกว่ามาคราวก่อนเปล่า
น้ำเยอะกว่าคราวที่แล้วใช่ แต่มันก็ต้องประมาณนี้นะอยู่แล้ว
อืม
ช้ามันไม่ได้ยืนไงมัน
แม่น้ำนครนายกครับ น้ำก็ ไหลแรงอยู่นะเนี่ย ให้ดูน้ำอืม อืม ดู น้ำแรงครับน้ำเยอะครับ เป็นหินนะครับ เหมือนน้ำตกนะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า โอ้ย
ไม่ใช่เชือกขาดเราจะหล่นปะวะ
ไม่โหเชือกไม่ขาดง่ายง่ายหรอก เฮ้ย test เหรอนี่ test เหรอ เฮ้ย โอ้ม แซบบ่ล่ะ
ได้อยู่
โอ้แซบอยู่ โอ้
สามชาร์ปด้วย
โหของกินเพียบเลย
น้อยที่ไหนล่ะ
อยู่แบบบ้านเราไม่มีคำว่าอด
นี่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 ของแท้
มีแต่คำว่าอยาก
นี่ของแท้นี่โลโก้
โอ้โห
อือ
เออผมผมไม่เอานะเนื้อ อันนี้เป็นคั่ว เนื้อคั่ว
ไอตัว
ก้อยคั่วสุก
ไอติ๊กส่ง location เข้าในขี้เมา เรือเก๋เขาจะตามมา
มาเกลือบอกก็มา
เออมัน
อ้าวแม่ครัวอ้าวตามเสร็จแล้ว
นู่นน่ะตรงนู้นเย็น เย็นจริงนะเมื่อกี้ผมเดินขึ้นไปเย็น
แซบหลายแซบหลาย
แล้วไม่แซ่บล่ะ
อืม
เพราะพี่บอกแซ่บหลาย
อะไรครับเนี่ย
ไม่น่าก็หา
ถ้ามันบนเดี๋ยวไปไม่ได้ ถ้าปล่อยบนทั้งล่างตีทางน็อกเลย
เจเบีย
จะกินในน้ำเหมือนกันนะ
โอ้ไปเร็วมาก
อาเต้น
อยู่หนใดมาแอบ เอาเปิดเบียร์ ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง
ลงเล่นน้ำลูกใหญ่แล้ว
เธอเหมือนฉันหรือเปล่า
สร้างมันแล้ว
รักคราวแรกแปลกนักหนา สุขสุขซึ้งซึ้ง
ฮะ
อย่าลองไปเชื่อใครฉันนี้แล้วห่วงใยรักแค่นั้นแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ทำนี้ไม่ชอบใครชอบเธอมาทำได้แต่ฉันคนเดียว
ลุงมีแปดห้าไหม
ตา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 
มีแปดห้าไหม มีแปดห้าไหมลุง
ไม่มี
มีอะไรอ่ะ
มีแต่ทองทิพย์
<laughs>
แต่ศูนย์ศูนย์
บ่ายสอง คนเยอะมาก แต่ว่าคนรู้จักเยอะนะ แต่พวกผมนี่ คนนครนายกเพิ่งเคยมา โอ้ ก็ดีนะครับนครนายกใกล้กรุงเทพ แวะ มาเล่นน้ำ กันได้นะครับ สนใจก็ ลอง ปักหมุดมานะวัดเขานางบวชครับเล่นน้ำนครนายกครับสดชื่นรับสงกรานต์ครับสวัสดีครับ
กิโล ลงแป๊บเดียวตะคริวกินไปกิโล อย่าล้มดิ รันจวน หมดแล้วเหรอสองร้อย